เดียว
ลุง <laughs> ไม่เป็นไร ตอนนี้ลุงลุงอยู่กับบ้านไหนครับ
อยู่เนี่ยหมู่สองเนี่ย
หมู่สองตอนนี้เขาน้ำเอ่อได้หลายไหมมันเนี่ย
มันก็พอได้กินกันคนได้ก็ได้คนไม่ได้ก็มี
เกี่ยวหมดยัง
ก็ยังเหลือๆประมาณสิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่มีทั้งหมดจากไร่ครับลุง
ถึงเมื่อก็ทับสิบห้าไร่
สิบห้าไร่ อ๋อตอนนี้ก็อันนี้เขาเนี่ยเขาพอดีไหมครับหรือว่ายังเกี่ยวก่อนเกี่ยวเลยอันนี้ถือว่าดีเนาะลองโรยผมดูครับ
ดีดี ดีดี ดี
อ๋อถือว่าดีเนาะ
ดีดี
อ๋ออ๋ออันนี้
อันนั้นเขาไม่ดี
อันเขา
เขาไม่ดี
อันอันอันนู้นเป็นยังไงครับเนี่ย
อันนั้นมันเปียกไม่ได้ตากฝน มันฝนตกไม่ได้ตากคือมันดำหมด
เนี่ย อืมแต่นี่ราคาก็จะต่างกันไหมขาย
ฮะ
ราคาต่างกันไหม
บ่ตากแห้งเดี๋ยวมันก็ไม่เกินกันนะ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขารับเท่าไหรครับพอรู้ไหม
อันนี้ก็ยังไม่รู้เลย
นี่ อันนี้ก็เปียกน้ำมาวานเนี่ยฝนไม่หยุดตั้งทีเนาะ
มันเกี่ยวก่อนมันไม่ได้ไม่ได้ย้ายมันสามสี่วัน
ไม่ได้ตากไง
โอ
เขาก็ดีๆแหละแต่มันไม่ได้ตาก
้ อ่า
เอาเดี๋ยวมันก็นั่นเดี๋ยว
อันนี้ นานาอยู่โซนไหนครับ
ชมใจ
นาอยู่โซนไหน
ชมใจ
อะ
ไก่ไก่น้องอ่อนอ่ะชมใจ
ไปไปทางนอกเนี่ยอ๋อแต่นั้นเขาระวังนั้นเขาเกี่ยวกันหมดยัง
จ้า กำลังเริ่มเกี่ยว
เนาะ
จ้า
แต่นี่รถรถเกี่ยวเขามีปัญหาไหมไม่ถึงพอไหมอะไรเงี้ยพอไหม
พอ
พออยู่เนาะ
พออยู่เนาะ
ตักเดี๋ยว
กำลังเริ่มเริ่มเกี่ยวกันน่ะ
เริ่มนะเพราะว่ามัน
เนาะ
ก็จะเริ่มโยก
บอนตักได้ก็ได้บอนตักไม่ได้ก็ รวบปากว่าฝนแต่หลุดเกี่ยวนี่ก็ยังพอลงๆเรื่อย
ก็เลยจุดจ้ะ
อ๋อโอเคครับ
ฝนฝน
ๆถ้า ลงไปไกลหลายบางทีทางถูกยากก็เอาไปที่ทางลงไปได้ก่อน
อืมครับอันนี้ก็คิดวันนี้ได้จักอุ้มครับจักเอ่ย
หนุ่มเลยหนุ่มได้อุ้มนึกสีอะไรหน่อย
อันนู้นอันเดียวกันใช่ไหมเจ้าเดียวกัน
คนคนละเจ้า
เจ้า
อันนึงอ่า
มีสามเจ้า
อันนี้สามเจ้าอันนี้ก็อ๋อก็อันนี้ปกติจะเก็บไว้ขายหรือเก็บไว้ขายหรือไว้กิน
ขายขายรถเกี่ยวดึงกินดึง
โอเคครับ <laughs> อยู่กับลุงอะไรครับ
อะไร
ลุงลุงอะไรลุงชื่ออาย
คมสัน
คมฐานอยู่บ้านดอนดอนบันบุ
คมสัน ผ่านบุ้งมือสองเนี่ย
คนบูสองครับ <laughs> มี เอฟ ซี ครับเยี่ยมพี่น้องมาเอง สวัสดีครับ
จ้า
ป้าชื่ออาย
ชื่อแม่น
เจอเมนคนบ้านบุไหม
จ้ามือ จ้าบันบุหมู่สองนี่แหละ
โอเคครับ
หมู่เดียวกัน
ลำ ลำรวยลำรวยด้วยครับ
จ้าจ้าจุจ้า
ก็วันนี้อย่าให้ฝนตกนะ
วันนี้ขอใจตก
<laughs> ตกนะ
เออไม่ถามมันเดิมหมูสอง
เดี๋ยวหมู่สอง
<laughs> ครับเดี๋ยวไปถาม
หมูหมู
นี่จ้า
กันครับสวัสดีครับ
จ้า
อันนั้นสีอะไรกัน